<laughs> I'm ready to take my aim.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิโมจังนะครับกับการอัปเดต patch ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เห็นแล้วใช่ไหมตัวอะไรอะเวงนะครับก็รอบนี้ก็ไม่พลิกความคาดหมายนั่นเองครับ แต่มันเป็นตัวบอสเหมือนเดิมนะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยสนิปกับจูฟี่กันคู่แข่งกันนะครับซึ่งจูฟี่ก็ดูเหลื่อมๆกว่านิดนึงนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเป็นคลิปแล้วกันนะรวมถึง stream สดเย็นนี้ก็คงจะมี test ให้ดูนะครับนี้เราพามาดูกิจกรรมคร่าวๆนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างแม่ง เมื่อวานคือ spoil patch ไปมีกิจกรรมไม่เยอะแต่พอเข้าจริง โคตรเซอร์ไพรส์ นะครับสำหรับ Guild War มาดูกัน ปกติ Guild War เนี่ย18 แมตช์นะครับ6สัปดาห์ อันนี้ตัดจบเลยครับ5สัปดาห์ตัดจบไม่แจ้งก่อนเพื่ออะไร ไอ้บ้า มันจำผิด week หรือไง นะครับก็จบไปนะฮะก็ Guild War ได้แชมป์ไปนะครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เอ็กคาลิเบอร์ได้ที่7ไปนะครับตอนแรกคิดว่าต้องสู้กันในที่สุดท้ายเนาะ ก็ไม่เป็นไรตัดจบนะฮะไม่ได้ไม่เสีย นะครับก็รางวัลเนี่ยก็คงจะรับกันไปหมดแล้วนะครับ ก็ที่1 3,000ที่ 2,500 อะไรเงี้ยไล่ลงมาผมก็ได้800นะครับก็ตามนี้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย Guild War ก็ยังมีการเอา replay Guild War ออกไปนะครับในส่วนนี้นะครับก็ เขาเรียกว่าเอาไปปรับปรุงแก้ไขก่อนก็โอเคนะถ้ามัน bug อยู่ไปแก้ไขก็ดีนะครับต่อไปคือกิจกรรมกล่องแดกตัง500วันครับผมที่เรียกว่ากล่องแดกตังเพราะว่า นะครับจ่าย10บี้เพื่อเช่านะครับเหมือนเดิม7วันเหมือนตอนอาวุธ29แต่อันนี้ไม่มีอาวุธ29นะครับจ่าย10บี้เพื่อยืมนะครับแล้วก็สุ่มอีกครั้งละ10บี้นะครับรางวัลข้างในมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีอุปกรณ์ พวกมังกรนะฮะพวกดาบลูกแก้วหรือก็ เกราะนะฮะ 5-6 ดาวนะครับสุ่มมานะครับ หรือจะได้เป็นเขา50อันเกต50อันนะฮะแล้วก็หรือจะเป็นน้ำยาที่ไว้สร้างของได้10อันนะฮะ แล้วก็มี หินสมดุล2ก้อนหินสมดุลนี่คือหินอเวกนั่นแหละนะครับที่แบบว่ามีเพิ่มเข้ามาในนี้นะใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาตีมังกรมีบี้เยอะนะไปจัดได้นะครับกิจกรรมนี้ก็ทั้งหมดกิจกรรมน่าจะถึงอัปเดตครั้งหน้านั่นเองนะครับต่อไปเป็นจูฟี่อเวก จูฟี่อเวก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ skill ของจูฟี่อเวกนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ จริงดูของผมเลยก็ได้นี่หว่า ลืม นะครับ ทำแล้ว เดี๋ยวใช้ดู ครับจูฟี่นะฮะ ตอนนี้ยังบวกไม่เสร็จ ยังไม่ได้ใส่
I'm ready to take my aim.
ของนะครับเดี๋ยวเย็นๆคาดว่าคงเสร็จนะทัน stream พอดีนะฮะ จูฟี่เนี่ยมันมีการปรับ skill มานะครับหลังจาก awake นะครับก็ passive เนี่ยก็บวก Physical Attack 80% ให้ตัวเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังบวกจุดอ่อนให้ทั้งทีมอีก 50% นะทำให้เราไม่ต้องพึ่งไปเจียวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ skill ล่างเนี่ย ก็จะเป็นยิง300 damage 1ตัว นะครับเรียกว่ามาแบบทื่อๆเลยแต่ skill บนเนี่ยทีเด็ดนะครับ บวกจุดอ่อนแล้วก็ critical rate สูงมาก3 turn นะครับ เวลามันกดใช้ 1 ครั้งเนี่ยก็จะเรียกว่าเหมือนเป็น buff ให้ตัวเองนั่นเองนะครับ มีโอกาสติด cri สูงแล้วก็จุดอ่อนสูงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังทะลุ def ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนท่านั่งตอนนี้ยังไม่ awake นั่นเองนะครับทำให้มันเป็นการ skill 300 damage 2 skill เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมี skill awake อีกนะครับ skill awake เนี่ยก็กัน physical damage 4 turn นะครับ แล้วก็บวก physical attack 100%นะฮะ10ฮิตซึ่งมันไม่ทับกับพวก skill passive ต่างๆด้วยนะ เรียกว่าแยกออกมาต่างหากนะครับ 10 ครั้งนะครับ เช่นเคาน์เตอร์ก็นับเป็น 1 นะครับ ยิง speed นับเป็น 1 ยิง turn นับเป็น 1 นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัวตีบอสโดยสมบูรณ์นั่นเองนะครับสำหรับการออกมารูปแบบนี้นะครับ ไปดูท่าทางของเธอกันหน่อยนะครับ skill อื่นๆน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู skill awake นะ ดู skill ล่างนะฮะ
As light as a butterfly.
skill บนเนี่ยมันจะเป็นของท่านั่งนะฮะ ถ้านั่งเสร็จก็คือจะเป็นท่าบนนั่นเองนะครับท่าบนเนี่ยก็จะกลายเป็นกระโดดยิงนะฮะ มีท่า awake ครับ ผมสวยงาม
Wind that divides both earth and sky, lend me strength!
พระราม 9 10 11 เป็นผีเสื้อ
Wind that divides
ราชินีผีเสื้อ
both earth and sky, lend me strength!
น่ารักเนาะ สวยนะฮะ ก็ไม่ต้องถามว่าควรทำไหมนะฮะ เห็นคิโมจังทำก็ทำครับเชื่อผมนะครับ ตอนนี้ที่ผมข้ามอยู่คือรีนะ เพราะว่าดันรายวันผมยังผ่านอยู่นะครับ นอกจากนั้นผมก็ไล่ทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างสนิปเพิ่งทำไปเพราะว่าความสำคัญมันน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ ก็ทำมาเพราะว่าบอสเวิร์เข้า แล้วก็จูฟี่เข้ามาพอดีก็เซ็งนิดนึงนะครับ แต่จริงๆมีไว้2ตัวก็ดีนะ ไว้ใช้งานให้มันแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าจูฟี่เนี่ยถ้าไม่ awake ไม่มีอะไรป้องกันตัวเองได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวใส่ของเลยให้ละกันเนาะสำหรับจู
I'm ready to take my aim.
ฟี่นะครับ เขาบอกว่าไว้ใช้ตีประสาทน่าจะดีนะ เพราะว่า skill มันขุดลุกขุดนั่งนะฮะ ถ้าเป็น damage ของการตีประสาทเนี่ยน่าจะสูงอยู่นะครับ นอกนี้จูฟี่ยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ก็คือมีแจกจูฟี่6ดาวนะครับ รับในจดหมายได้เลย แต่ผมรับแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ นะ
Don't forget to collect them before they expire!
ตรง ticket เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ ก็รับจูฟี่ไปได้เลยนะครับ ฟรีๆ1ตัวระดับ6ดาวนะครับสำหรับใครที่ไม่มีนะ แต่น่าจะมีกันหมดเนาะนอกจากนี้ปลุกพลังนะครับ รับใบเรียก6ดาวด้วยนะครับ กิจกรรมเนี่ยถึง2มีนาเลย เช่นเราปลุกพลังจูฟี่ในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเราก็จะได้รับใบเรียก6ดาวไปนะครับ แบบสุ่มนะครับ หรือถ้าเราไม่ทันเราไปทำอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปเราก็ตอนอัปเดตเราก็จะได้รับมานะครับ นอกจากนี้เมื่อบวก10จูฟี่นะครับ กิจกรรมเหมือนกันนั่นแหละ กิจกรรมถึง9มีนาเลยนะฮะ อันนี้จะนานกว่า1อาทิตย์นะครับ บวก10เสร็จได้รับอุปกรณ์จักรพรรดิ6ดาวใบเลือกนะฮะ ก็สมมติทำอาทิตย์นี้อัปเดตอาทิตย์หน้าก็ได้ทำอาทิตย์หน้าอัปเดตอาทิตย์ถัดไปก็ได้นะครับสำหรับจูฟี่นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรม500วันนะครับ Celebrate นะฮะ500 Day นะครับ ก็ง่ายๆนะ ก็เป็นกิจกรรมแจกของนั่นแหละนะครับ ก็เวลาจะเหลือแต่ละวันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เมื่อคุณลงกิจกรรมให้ครบทั้ง 5 อย่างนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เช่น วันนี้มีผจญภัย ซึ่งมันตายตัวนะ อันนี้มันตายตัวนะครับผจญภัย 5 ครั้งได้กุญแจ 10 นะครับ แต่คุณต้องกดรับด้วยนะครับมันก็จะเข้าจดหมายนะฮะ แล้วก็ arena 5 ครั้งได้ 30,000 ทองนะครับ ลง dungeon พิเศษ 2 ครั้งนะครับ ได้ 3-6 ดาวนะครับ รับรวมพวก dungeon เค้ก dungeon ผลึกด้วยนะครับ แล้วก็ลงมังกร 1 ครั้งได้อุปกรณ์ 4-6 ดาวนะครับ ลง Castle Rush ก็คือสงครามคิวศาสตร์หรือ Guild War นะครับ 1 ครั้งนะฮะรับ 4-6 ดาวใบสุ่ม gem นะฮะ gem แบบธรรมดานะครับ ซึ่งเมื่อคุณลงครบทุกอันเนี่ย คุณก็จะได้แอสกาออนะครับแร่อันนี้1อันนะครับต่อวันนะครับ พอรับอันนี้เสร็จคุณก็จะได้1 coin นะครับ1 coin มาสะสมรับอะไร เช่นคุณทำกิจกรรมอันนี้ครบทั้งหมด 3 วัน ก็รับไปเลยครับใบเลือกธาตุ4ดาวนะครับ ครบ 5 วันก็รับไปเลยเลอานะครับตัวเจาะรูนะครับ 7 วันก็เป็น เกราะนะครับ เกราะเลือกได้ระดับ 4 จักรพรรดินะครับ แล้วก็ธาตุ4ดาวเลือกได้เหมือนกันนะครับ ไล่มาเลย วันที่ 12นี่เป็นใบเลือก 6 ดาวนะครับ แล้วก็วันที่ 15ในเด็ดหน่อยนะครับ เป็นธาตุ4ดาวเลือกได้กับ อัญมณีไม่ใช่อัญมณี ประดับ 6 ดาวเลือกได้ครับเรียกว่าเด็ดมากนะครับ กิจกรรมก็ยาวๆไปนะครับ กิจกรรมเนี่ยถึงนู่นเลยนะฮะ16 มีนาทำได้ถึง 16 มีนา แต่เคลมรางวัลได้ถึง 17 มีนานะครับ ก็น่าจะละเอียดพอสมควรนะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ ต่อไปนะครับเช็คชื่อกิลนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนรางวัลมานะครับ จากปกติเราได้สูงสุดรู้สึกจะเป็น 40 กุญแจนะ อันนี้สูงสุดเป็น 60 กุญแจนะครับ 100,000 ทองใครที่ขาดกุญแจก็ น่าจะเรียกว่า happy นะ กิจกรรมนี้ที่มีแต่ให้นะครับ ได้เพิ่มแน่นอนนะครับ เช็คชื่อตามนี้เลย 1 คน 10 แจ 10,000 ทอง 20 แจ 20,000 ทองอะไรเงี้ยไล่มานะครับ น่าจะเกี่ยวกับเลเวลกิลด้วยนะ อันนี้คือเลเวล10 แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเช็คชื่อนะครับนอกจากนี้นะครับมันยังมีกิจกรรมเสริมด้วยนะครับ เมื่อเช็คชื่อ 4 ครั้งในอาทิตย์นี้นะครับ รับไปเลยอุปกรณ์ไฟเรียกนะครับ อาวุธระดับเซเว่นไนท์นะครับ 1 ใบนะครับ ถ้าลงสงครามชิงปราสาท 4 ครั้งนะครับ รับไปเลยเกราะเซเว่นไนท์ไฟเรียกเหมือนกันนะครับ ระดับ 6 ดาวเช่นเดียวกันนะ นอกจากนี้ยังมีของมาขายก็คือ ธาตุนะครับซึ่งผมซื้อไปแล้วนะครับ ก็รับเติม150ทั้งเพจนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เติมเองก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ก็ถามว่ามันดียังไง นะครับ เดี๋ยวใช้ดูผมซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อเสร็จอยู่ได้ 7 วันนะครับ ก็คือใช้รวมธาตุนะฮะ rank up ต้องไปกดตรงธาตุแป๊บนึง นะครับ รวมธาตุได้ฟรีโดยไม่ต้องบวก 5 นะครับ ทำให้ดู กด rank up ป้าปกติเราต้องบวก 5 ใช่ไหมแล้วก็ถึงจะทำอย่างนี้ได้นะ อันนี้ไม่ต้องใช้บวก 5 เลยนะครับ ใช้ธาตุชนกันได้เลย ก็เป็นระดับที่สูงกว่า แต่ใช้ทองตามปกตินะฮะ เรียบร้อยนะครับ
Congratulations.
นี่คือข้อดี นะครับก็
Your rank up was a success.
buff มันจะเป็น buff ให้นะครับ ใช้ได้ 7 วันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับนอกจากนี้พอซื้อเสร็จเราก็ สามารถจะมาดูรางวัลร้านค้าอลิสนะครับ ร้านค้าอลิสเนี่ย33บาท74สตางค์นะครับ ได้ 10 แต้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่ำสุด 50 แต้มก็ได้ประมาณ 160 170 กว่าบาทนะครับ ก็จะได้ใบเลือกนะครับฮีโร่4ดาวนะครับ แล้วก็ไล่มานะรางวัลก็จะเป็นพวกเค้กข้าวนะทีนี้นะ เค้ก4-6 ดาวอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นใบเลือก แล้วก็มีพีน่าเสริมๆสำหรับระดับท้ายๆนะครับ ก็สายเติมจัดได้นะครับ ต่อไปไปว่ากันที่ rate อัศวิน นะครับ แยก2 rate เหมือนเดิมนะครับสำหรับ rate ตัวพิเศษก็จะเป็นอลิเซียกล้าหาญนะครับ rate ตัวธรรมดาก็จะเป็นจูฟี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะสำหรับ Summon Shop นะครับ ก็จะให้เลือกนะฮะถ้าเอา rate ธรรมดามาเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเอา rate พิเศษก็เปิดตามปกติดูตรงรูปนะฮะราคาเท่ากันนะฮะแต่มันจะเพิ่ม rate ต่างกัน เช่นเราเปิด rate กล้าหาญอลิเซีย ก็จูฟี่จะโอกาสออกเท่ากับตัวอื่นตามปกตินะครับ แต่ถ้าเราเปิด rate จูฟี่เนี่ย โอกาสออกกล้าหาญอลิเซียก็จะตามปกติไม่ได้เพิ่มแต่อย่างนั้นนะแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจูฟี่จะเพิ่มนะครับ อาจจะได้ถึง 3-4 ตัวด้วยก็ได้นะสำหรับ1แพ็คนะครับ คร่าวๆเนาะก็กิจกรรมก็น่าจะประมาณนี้นะ สรุปมาประมาณ 10 นาทีนิดๆนะครับ ก็น่าจะเข้าใจการสงสัยยังไงก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยได้เลยนะครับแล้วก็เย็นนี้ก็มี stream สดนะครับ ก็สุ่มผู้โชคดีจากคนที่ร่วมกิจกรรมดราก้อนเนนะ ซึ่งหมดเขตแล้วนะ ก็จะมาสุ่มกันในวันนี้นะครับ แล้วก็มีการ test จูฟี่ Awake ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำของใส่อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับทำของใส่เสกเด็กเข้าท้องหรือเปล่านะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ ข่าวว่าสูง